หลังจากที่เราได้รู้จักภาพรวมของเว็บไซต์ Polypad ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปเปิดดูศูนย์รวมเครื่องมือที่ใช้สอนคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆ จะมีอะไรน่าสนใจและนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แน่นอนครับว่าสื่อการสอนที่ดีที่สุดคือสื่อของจริง แต่ถ้าเกิดหาไม่มีหาไม่ได้ สื่อจำลองหรือสื่อเสมือนจริง ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูสอนคณิตศาสตร์ทั่วจักรวาลนะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ สองสำหรับเว็บไซต์ polypad dot com นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมคลิปแรกเนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดรับชมแล้วก็อยากให้ลงทะเบียนแบบฟรีๆกันไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เดินทางกันต่อได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ คลิปนี้เราจะมาทดลองไปเปิดดูคลังศูนย์รวมเครื่องมือการสอนต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ จะมีอะไรดีและน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามกันต่อเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยนอกจากฝากตามฝากส่งให้กับคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ รวมถึงคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับ ในชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกอะไรนะครับ เพียงแค่มารีวิวแบบผิวเผินเท่านั้น เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ใช่คุณครูคณิตศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูคณิตศาสตร์ได้มาดูแล้วต้องการทำรีวิวเพิ่มเติมเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะทำได้ดีกว่านี้ แต่อันนี้เพียงพามาแนะนำพาไปดูนะครับ ส่วนเรื่องของการลงรายละเอียดในแต่ละเครื่องมือนั้น ผมมั่นใจว่าคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์เนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำเสนอนะครับ จะขออนุญาตปรับเมนูให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็จะกดไปที่เครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วกดไปที่ change language นะ หลังจากนั้นกดไปที่ภาษาไทยนะครับ เมื่อปรับเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็จะพบว่าตัวหนังสือที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่ Polypad นะครับ ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วยโปรแกรมเสมือนจริงนะครับ โปรแกรมการสอนเสมือนจริง แต่ว่าตรงนี้มันดูแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ พอแปลเป็นไทยแล้ว สนามเด็กเล่นทางคณิตศาสตร์ของเราเต็มไปด้วยเครื่องมือที่แสนพิเศษที่ช่วยให้นักเรียนเล่นและสำรวจนะครับ และเครื่องมือเหล่านี้ก็ใช้งานได้ฟรีแบบสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ เวลาเราจะเข้าไปใช้ เครื่องมือนะครับ หรือว่า สื่อกิจกรรมต่างๆที่อยู่ใน Polypad เนี่ย ก็จะกดไปที่เปิดตัว Polypad ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า Launch Polypad นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง พอกดคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ก็จะเจอกับเมนูในลักษณะแบบนี้ หน้าจอนะครับ ก็เปรียบเสมือนกระดานนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นกระดานตรงนี้แล้วก็จะมีเมนูอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ สี่ ส่วนด้วยกันก็คือส่วนด้านบนตรงนี้เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เราได้มีการพูดถึงไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเต็มหน้าจอนะครับ เลิกทำก็คือย้อนกลับ แล้วก็ทำซ้ำนะครับ อันนี้เป็นการแสดงกริดในลักษณะแบบนี้ซึ่งสามารถแสดงได้หลายแบบนะครับ อันนี้เวลาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ตารางนะครับ หรือสอนเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูระดับนะครับ หรือว่าจับทิศทางเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะทำให้การดูเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการส่งออก อันนี้ขยายเข้าขยายออก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดของเครื่องมือที่ เอ่อเผลอไปกดโดน full screen นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดเครื่องมือของการ move หรือการย้าย ตรงนี้เป็นการวาดนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้เป็นการวาดก็จะมีหลากหลายแบบนะ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวของไม้บรรทัด อันนี้ก็น่าจะเป็นยางลบนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือในการวาดเส้นนะ โอ้ ยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ ขออนุญาตกดย้อนกลับนะครับ จะกดย้อนกลับตรงนี้หรือจะกดปุ่ม Ctrl Z ก็ได้ ซึ่งผมลองดูแล้วปรากฏว่าได้นะครับ โอ้ อันนี้เอาไว้วาดวงกลมนะครับ เยี่ยมเลย อันนี้ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ประเภทต่างๆ อันนี้เป็นมุมนะครับ อืม โอเค นี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้ อ๋อ โอเคนะครับ คุณครูคณิตศาสตร์ลองดูแล้วก็สามารถที่จะอัดคลิปวิดีโอรีวิวเป็นส่วนตัว แล้วก็อาจจะเผยแพร่เป็นสาธารณะได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล่องข้อความ มีสมการนะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ มีลูกเล่นของสมการเพิ่มเติม อัปโหลดภาพเข้ามานะครับเผื่อว่าคุณครูมีไฟล์นะครับ ที่มีการถ่ายรูปหรือมีความเฉพาะเจาะจงของเอกสารบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพเข้ามาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกสีนะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้แหละครับ คือศูนย์รวมของเครื่องมือที่ใช้ในการสอนคณิตศาสตร์เรื่องต่างๆ มีเรื่องอะไรบ้าง ตามไปดูกันต่อครับ
A few moments later.
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษาไทยในเว็บนี้มันสมบูรณ์แบบมากแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้เวอร์ชัน original ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ท่านใดได้ลองแล้วพบปัญหาหรือข้อสังเกตใดๆนะครับ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบกัน ระหว่างการใช้เมนูภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับท่านอื่นๆได้นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ คือส่วนรวมของเครื่องมือต่างๆนะครับ เมื่อกดแล้วตรงนี้มันก็จะแปลกหน่อยนะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็นคำที่เป็นต้นฉบับ แต่พอแปลแล้วเนี่ยมันเป็นคำว่ากระเบื้องเฉยเลยนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของเลขาคณิตอันแรกเลยนะนี่นะครับ พอกดไปมันก็จะมีส่วนย่อยๆเพิ่มเติมนะครับ มีตัวเลข มีเศษส่วน มีพีชคณิตนะครับ มีความน่าจะเป็นและข้อมูล เกมและแอปพลิเคชันตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ การบันทึก ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการค้นหานะครับ นี่นะครับ มีตัวอย่างที่เหมือนเป็นชุดที่สำเร็จรูปไปแล้ว ซึ่งเราก็สามารถที่จะค้นหาได้ แล้วก็นำมาใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มแฟ้มใหม่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคู่มือนะครับ หรือการแนะนำเพิ่มเติม ทีนี้ผมย้อนกลับมาที่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ลองมาดูในแต่ละอันสักหน่อยว่าเมื่อเรานำมาลงในพื้นที่ตรงส่วนกลางตรงนี้แล้วจะเป็นอย่างไร น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเริ่มต้นตั้งแต่เลขาคณิตเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นที่เลขาคณิตนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยรูปหลายเหลี่ยมและรูปร่าง โพลีโอมิโนนะครับ แทรนแกรม กระเบื้องนะครับ กระเบื้องเพนตากอนของแข็งสามมิติ เครื่องใช้ในครัว แล้วก็รูปแบบและศิลปะนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ เวลาเราใช้งานนะครับ ก็แค่ลากมาปล่อยที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้เลย นี่นะครับ สามารถที่จะขยายได้ด้วยนะ นี่นะครับ สามารถที่จะขยายใหญ่ได้ อ๋อ นะครับ โอ้ นะครับ มีสอนวิธีการวาดด้วยนะ ท่านใดนะครับ หรือคุณครูท่านใดที่ใช้ใน iPad เนี่ย น่าจะสะดวกมากๆ เวลาลากมาใช้งานนะครับ อันนี้ผมใช้ในคอมพิวเตอร์ ท่านใดที่ใช้ใน iPad เนี่ย ก็น่าจะสะดวกมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการลบนะครับ โอเค ลองดูในส่วนอื่นๆบ้างนะนะครับ ตรงนี้ผมขอยุบไปนะ อ๋อ อันนี้นะครับ อืม โอ้ แล้วก็นำมาต่อกันในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ตอนเรียนก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ท่านใดรู้จักก็สามารถที่จะมาอธิบายได้ อ่า อันนี้แทนแกรมน่าสนใจนะครับ อาจจะถ้าท่านใดมีห้องเรียนที่เป็น กระดานอัจฉริยะแล้วมันสามารถสัมผัสได้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำเป็นเกมได้ด้วยนะครับผม โอ้ มีหลายแบบเลยนะครับ โอเค คงไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ขอแค่ กดไปพาทุกท่านไปดูนะครับ ส่วนท่านใดจะลองใช้อะไรยังไง มั่นใจเหลือเกินว่าทุกท่านสามารถที่จะไปใช้เพิ่มเติมหลังจากนี้ได้ โอ้ อันนี้มีวงเวียนด้วยนะครับ อืม น่าสนใจนะครับเนี่ย โอเค นี่นะครับ โอ้ ด้านนี้นะครับ อืม มีบทเรียนช่วยสอนด้วยนี่นะครับ มีวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตไม่ดูนะครับ อืม อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม โอเค ยังไงทุกท่านก็ลองไปใช้ดูนะครับ ผมคงไม่ได้พาไปลองทุกอันนะครับ เพียงแต่ พามากดดูในแต่ละอันเท่านั้น อันนี้ก็เป็นในส่วนของเลขาคณิตนะครับ ต่อไปเป็นตัวเลขนะครับ นี่เลยเอาไว้สอนนะครับ เกี่ยวกับค่าประจำหลักได้ด้วยนะ นี่นะครับ เวลาที่คุณครูนำมาลากแบบนี้แล้วก็อาจจะเล่นเป็นเกมทายกับนักเรียนก็ได้ว่าอันนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ สามารถแยกกันได้ด้วยนี่นะครับ แยกกันในลักษณะแบบนี้ภาษานะครับ มีการส่งกลับ มีการส่งไปข้างหน้า อันนี้ต้องใช้เวลาในการทดลองเล่นทดลองใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะจำกัดด้วยเวลานะครับ ผมก็อาจจะพูดไวหน่อยแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะครับผม โอเค อันนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้กรอบตัวเลข มีการ์ดนะครับ หมายเลขบรรทัดนะครับ อันนี้ number line นะครับ กลุ่มปัจจัยนะครับ บางอันพอดูแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเชิงลึกได้นะครับ ทุกท่านก็จะต้องไปทดลองเพิ่มเติมกันดูนะครับ เพราะอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเพียงแค่รีวิว ผิวเผินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถอธิบายเชิงลึกได้ ถ้าเกิดคุณครูคณิตศาสตร์จะใจดีทำคลิปแยกเพิ่มเติมนะครับ ให้กับเพื่อนครูเนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เศษส่วนข้ามไปพิชคณิตนะครับ อืม นี่นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ โอเคนะครับ ในแต่ละอันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ความน่าจะเป็น อ่า มีเหรียญ มีลูกเต๋านะครับ เอาไว้สุ่มอะไรได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วก็สุ่ม ค่าเพิ่มเติมนี่นะครับ สุ่มในลักษณะแบบนี้ ก็เป็นเครื่องมือช่วยสอนนะ และที่สำคัญมันมีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วยนะ อ่า โอเคนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ลบออก อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ ตัวสุ่มนะครับ เอาไว้เล่นเกมในห้องเรียนก็ได้ นี่นะครับ โอเค เอาไว้ประกอบการเล่นเกมเวลาถามไปนะครับ อาจจะมีการจับเวลาในลักษณะแบบนี้ เรียกนักเรียนมาตอบก็อาจจะสุ่มเลขคี่ก็ได้นะครับ มันมีสามารถ อ่า สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ ลูกเต๋าแบบหลายหน้านะครับ อืม โอเคนะครับ น่าสนใจ อันนี้เป็นเกมแล้วก็แอปพลิเคชัน อ๋อ มีนี้ด้วยเหรอนะครับ อ๋อน่าสนใจมากๆเลยนะครับหมากรุก อืม logic และคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ตอนสมัยเรียนปริญญาตรีเนี่ยจำได้ว่าเคยเรียนแต่ว่าตอนนี้ส่งคืนหมดแล้วนะครับ อาจจะต้องฟื้นฟูนะครับนาฬิกา ใช้สอนได้ไหมนะครับ โอ้นี่เป็นนาฬิกาจริงนะ นาฬิกาตามเวลาจริงซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามนาทีนะครับ โอเคน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ๋อนี่นะครับตรงนี้ไม่ได้ลบออกนะ ถ้าเกิดอยากมีการจัดการเครื่องมือก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับ กดที่ลูกศรการย้ายตรงนี้แล้วก็กด delete ออกไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดมิโนนะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับคงไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกอย่างที่บอกไปแล้วแต่ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีเครื่องมือมากมายเยอะมากๆสิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สร้างความคุ้นเคยและผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูประจำชั้นคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ทุกระดับชั้นจะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้อย่างแน่นอนยังไงฝากส่งต่อให้กับเพื่อนครูที่สอนคณิตศาสตร์ทั่วจักรวาลด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูในส่วนของเกมสนุกๆที่อยู่ในเว็บไซต์นี้นอกเหนือจากเกมและแอปพลิเคชันตรงนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวติดตามกันที่คลิปหน้าฝากเว็บไซต์ Polypad ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจและส่งต่อเครื่องมือนี้ถึงนักเรียนเพื่อเพิ่มการสอนคณิตศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับฝากด้วยครับ